การเริ่มต้นใหม่ง่ายกว่าการถือรักษา พี่น้องคะ แน่นอนว่าการทำให้สำเร็จนั้นยากกว่าการเริ่มต้นใหม่เสมอ หรือว่าการที่เราเริ่มต้นใหม่เนี่ยกับอะไรบางอย่างมันง่ายกว่าการที่จะรักษาสิ่ง นั้นๆ ไม่ว่าอาจจะมีอยู่หรือว่าไม่มีอยู่หรือว่าแตกสลายหรือว่าแตกหักหรือว่ามีรอยร้าว การเยียวยาการรักษาอะไรบางอย่างนั้นมันยากกว่าเสมอ หลายคนอาจจะพูดว่า เอ๊ะ ถ้าเรา อ่า เป็นผู้เชื่อในพระเยซู เราตัดสินใจตายเพื่อพระเจ้า มีอะไรมาถึงก็แค่ตายเพื่อพระองค์ มันก็ง่ายแล้วมันก็จบ แต่ว่าแล้วถ้าหากว่า พระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้ตายล่ะคะ มันยากกว่าจริงไหมในการที่เราจะถือประคองและถือรักษาชีวิตของเรา ในทางของพระเจ้าและแน่นอนว่าหลายครั้งที่เวลาเราแตกสลาย ในฐานะการเป็นมนุษย์ ในฐานะการเป็นคนบาป ในฐานะการเป็นลูกของพระเจ้า หรือในฐานะสิ่งใดก็ตามที่เรากำลังเจอนั้น มันไม่มีวิธีการแก้ปัญหาแบบด่วนทันใจ แต่ว่า สำหรับการเยียวยารักษาเนี่ยในด้าน ความรู้สึกหรือว่าในสิ่งที่เจอเนาะ พระธรรมสองโครินธ์นะคะ บทที่สามก็ได้บอกไว้นะคะ ว่าอัครทูตตอนนั้นเนี่ยอัครทูตเปาโลเนี่ยพูดถึงคริสตจักรที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากสิริหนึ่งไปสู่สิริหนึ่งจากศักดิ์ศรีหนึ่งไปสู่อีกศักดิ์ศรีหนึ่งตามลำดับขั้นใช่ไหมแล้วก็หากว่าวันนี้พี่น้องกำลังอยู่ในกระบวนการการรักษาเยียวยาทางด้านอารมณ์ทางด้านความรู้สึกที่มันขมขื่นที่มันยากลำบากที่มันอยู่ในการที่เราต้องแบบ อ่า persecuted อะ นั่นแหละเราก็อยากจะหนุนใจนะคะให้พี่น้อง ชื่นชมยินดีกับศักดิ์ศรีเป็นลำดับขั้นที่กำลังมีอยู่ในตอนนี้แล้วก็ขณะที่กำลังจะก้าวไปสู่อีกศักดิ์ศรีหนึ่ง นะคะพี่น้องเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยคน พยายามที่จะ ฟื้นตัวให้เร็วหรือว่าเยียวยาความรู้สึก หรือว่าพยายามให้อารมณ์เนี่ยปรับมูดแบบ อยู่ดีๆกลับมาเป็นปกติเลยหรือว่า อะไรแบบนี้คือมันต้องใช้ พระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างมากและแน่นอนว่าพระเจ้าทำได้เพียงเสี้ยววินาทีพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเยียวยารักษาและขุดรากถอนโคนรากขมขื่นนั้นได้แต่ว่าบางความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นบางทีก็ต้องใช้ความ เข้าใจและความยอมจำนนส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องแล้วก็การถูกทำร้ายเนี่ยหรือว่ากลาย กลายเป็นลากข่มขืนเนี่ยบางทีมันเป็นประสบการณ์ที่มัน ยากอะมันดูแบบข้นแค้นมันดูแสนสาหัสบางที บางคนอาจจะไม่อนุญาตให้ตัวเองได้แบบเพลิดเพลินกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำไม่อนุญาตให้ตัวเองได้เรียนรู้ไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ เผชิญหน้าหรือไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ก้าวข้ามผ่าน ชีวิตในลำดับขั้นต่อไปด้วยซ้ำจึงเป็นที่มาของการยอมแพ้การละทิ้งความเชื่อหรือว่าการที่เราหันออกจากพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยพี่น้อง อย่ายอมให้ตัวเองถูกล่อลวงโดยการพุ่งความสนใจว่า ยังต้องไปอีกไกลแค่ไหน หรือว่าเส้นเส้นเส้นชัยอยู่ตรงไหนหรือว่าแบบ กระวนกระวาย หาคนอื่นกระวนกระวายหา บุคคลกระวนกระวายหาเพื่อนกระวนกระวายหาความถูกต้องกระวนกระวายหาความเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะให้กลับมา มองอยู่ปัจจุบันแล้วก็ดูว่าพระเจ้านำพาเรามาไกลแค่ไหนแล้ว ดูว่าหัวใจแห่งการขอบพระคุณนั้นหายออกจากชีวิตของเราหรือยังดูว่าในทุกๆวันความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ายังเหมือนเดิมอยู่ไหมเพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราไปต่อได้ เพราะว่าการมั่นใจในทุกๆวันว่าคุณกำลังอยู่ในการทรงเรียกของพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันควรจะเป็นในชีวิตนี้ และ หากเรามีมุมมองในชีวิตที่เรายังมองว่าวันพรุ่งนี้จะทำอะไรมะรืนนี้จะทำอะไรหรือว่าเก้าสิบเก้าปีต่อมาจะทำอะไร อยากให้ยอมจำนนให้กับพระเจ้าแล้ว take every thought captive จริงๆก็คือการเอาความคิดเหล่านั้นใคร่ครวญไปกับพระวิญญาณจริงๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าไหม สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในการทรงเรียกของพระเจ้าไหมแล้ว หัวใจแห่งการขอบพระคุณอย่าให้พรากออกจาก เราไปเลย เมย์ได้ฟังพอดแคสต์ของ เพื่อนที่เป็นผู้เชื่อคนหนึ่งเพื่อนที่เป็นผู้นำทางความเชื่อคนหนึ่งแล้วเขาได้พูดอยู่ประโยคนึงเขา พูดได้ดีมากเขาบอกว่า ลองคิดดูนะว่าสมมุติว่าวันนี้เช้าที่คุณตื่นมาแล้วสิ่งที่เหลืออยู่จะมีแค่สิ่งที่คุณขอบคุณพระเจ้าในเมื่อคืนก่อนที่คุณนอน คุณจะเหลืออะไรบ้าง แล้วแบบประโยคนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย แท้จริงแล้วอ่ะชีวิตของเราอ่ะเราอยู่ได้ด้วยเพราะพระคุณพระเจ้าลมหายใจที่เรามีเรามีได้ด้วยพระคุณของพระเจ้าและการรักษาเยียวยาก็เป็นพระคุณของพระเจ้า แต่ว่ามีอีกกี่ครั้งที่เรายังไม่ยอมจำนนอยู่มีอีกกี่ทีที่เรารู้สึกว่าเราต้องการ righteous เราต้องการเป็นคนชอบธรรมเราต้องการพิสูจน์ว่า hey this is true this is wrong อ่ะแบบว่าอันไหนจะถูกอันไหนจะผิดคนไหนจะทำอะไรคือแท้จริงแล้ว พระเจ้าอยากสำแดงพระคุณของพระองค์ให้เราได้รู้พระเจ้า อยากให้เราได้ไปต่อพี่น้องแล้วแม้ว่าเราจะเชื่อก่อนแม้ว่าเราจะเป็นคนที่เดินก่อนหรือว่าแม้ว่าเราจะเป็นผู้ที่ริเริ่มแต่พี่น้องอย่าละทิ้งความเชื่ออย่าละทิ้งรักดั้งเดิมและและไปต่อเพราะว่าการถือรักษามันยากกว่าการเริ่มต้นใหม่เสมอ การจบลงการปิดชีวิตผู้เชื่อหรือว่าการอะไรก็ตามมันมันดูง่ายมันดูสั้นมันดูจบแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้ ผู้ที่บอกว่าตัวเองเชื่อในพระเยซูอะ ถือรักษาความสัตย์ซื่อนั้นไว้และพระองค์อยากจะประทาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราตามสมควรตามน้ำพระทัยของพระองค์และเชื่อเถอะว่า พระเจ้ามีหลายสิ่งที่อยากให้พี่น้องที่ดีกว่านี้ที่เลิศเลอกว่านี้ที่เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงที่เป็นสิ่งที่พ่อของโจรอยากจะให้ลูกโจรแต่ว่า พระเจ้ามีน้ำพระทัยที่ดีกว่านั้นมาก ดังนั้นบางทีแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจแต่ว่าให้จำเอาไว้ว่าคุณมีชีวิตให้ดำเนินต่อไป คุณมีชีวิตที่สามารถรับการรักษาเยียวยาได้คุณมีชีวิต แม้จะไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องการจะอยู่แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่เราเคยอยู่แล้วมันแย่ที่สุด แม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันอาจจะกำลังแย่ที่สุดแต่ขอบคุณพระเจ้าเถอะว่าวันนี้เรายังมีโอกาสได้ขอบคุณพระเจ้า มันไม่ได้แย่ขนาดที่เรารับไม่ไหวอ่ะ มันไม่มีอะไรแย่เกินกว่าที่มันจะเกินความรู้สึกว่าฉันรับมันไม่ไหวแล้ว ให้เรามุ่งหน้าต่อไปแล้วก็เข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าให้เราพยายามที่จะ หา วัตถุประสงค์ของพระเจ้าให้เจอในชีวิตนั้นๆและไม่เชื่อว่า พระเจ้าไม่เคยออกห่างจากพี่น้องเลยพระเจ้าไม่เคยมีเสี้ยววินาทีไหนเลยที่ไม่อยู่ในชีวิตพี่น้องพระเจ้ามีแผนการที่ดีเสมอในชีวิตของพี่น้องและแม่เชื่อว่าหากเรามีเป้าหมายและปณิธานที่แน่วแน่ในพระคริสต์แล้วการถือรักษาก็ไม่ได้ยากเลย การที่จะไปต่อหรือการได้รับการรักษาเยียวยาก็อยู่แค่เอื้อมเลยจริงๆ นะคะพี่น้องและแม่ขอที่พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องและพี่น้องจะสามารถเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าและอนุญาตให้พระเจ้าทำการทะลุทะลวงในสิ่งนั้นที่พี่น้องติดขัดอยู่ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ